สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ใครมีน้ำซาวข้าวอย่าทิ้งนะคะ เก็บไว้ค่ะ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ เราจะใช้น้ำชาวข้าวนี้ไปรดต้นไม้แล้วก็ไม้ดอกค่ะ ทุกคนดูนะคะ ดอกไม้ที่บ้านของเราค่ะ ออกดอกเต็มเลยค่ะ เราต้องทำยังไงต้องดูให้จบวิดีโอนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ แล้วก็เราใช้น้ำชาวข้าวค่ะ น้ำชาวข้าวเรามีทุกวันอย่าทิ้งนะคะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ ช่วยเร่งรากเร่งดอกนะคะ น้ำชาวข้าวก็มีวิตามินต่างๆ ในเรื่องการเร่งรากเร่งดอกเหมือนกันนะคะ ผงชูรสเราใช้1ช้อนนะคะ ละลายให้เข้ากัน คนให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็ตักรดต้นไม้ของเราเลยค่ะ ทุกต้นเลยนะคะ ตัวนี้จะช่วยทำให้ต้นไม้ของเราออกดอกตลอดเลยค่ะ ดอกดกดอกใหญ่เลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะ แล้วเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าเห็นวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้ทุกคน แล้วก็คนที่เพื่อนรักได้ดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันหน้าเราก็เอาคลิปดีๆมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ